สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องข้าวมันไก่หน้ามออีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าหุงข้าวมันไก่แล้วข้าวไหม้ติดก้นหม้อนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอมีขั้นตอนและวิธีการแก้ไขยังไงนะคะ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ขั้นตอนวิธีการหุงข้าวไม่ให้ไหม้ติดก้นหม้อก็มีขั้นตอนการทำดังนี้นะคะ ก็เริ่มจากการนำนำเครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆใส่ไปในหม้อนะคะ จากนั้นเราก็ในหม้อหุงข้าวนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำซุปนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมต่างๆละลายเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดหม้อข้าวไว้นะคะ พอผ่านไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เรามาเปิดดูหม้อข้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หม้อข้าวก็จะเดือดประมาณนี้นะคะ น้ำจนเกือบแห้งแล้วนะ จากนั้นเราก็จะใช้พายนะคะ คนจนทั่วกุด ตูดหม้อเลยนะคะ ระหว่างที่เราคนนั้นไม้พายจะกระดาษเม็ดข้าวที่ติดอยู่ตรงก้นหม้อนะคะ ดังแบบประมาณกึดกึดกึดนะคะ เราต้องใช้ไม้พายคน คนไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อเลยนะคะ ที่เราคนไปแล้วมันรู้สึกกระดะปลายไม้พายนะคะ เราเราต้องคน คนให้ออกให้หมดเลยนะคะ คนให้ทั่วก้นหม้อข้าวนะคะ จนได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อข้าวไว้ เสร็จแล้วเราก็จะรอจนหม้อข้าวดีดนะคะ หลังจากที่หม้อข้าวดีดแล้วเราก็จะยังไม่ถอดปลั๊กนะคะ ผ่านไปได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเราถึงจะ ถอดปลั๊กหม้อข้าวออกนะคะ ระหว่างที่ถอดปลั๊กหม้อข้าวออกแล้ว เราก็จะยังไม่เปิดฝาหม้อนะคะ เราก็จะ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ข้าวของเราก็สุกแล้วนะคะ เรามาเปิดหม้อข้าวดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เม็ดข้าวก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ข้าวสุกเสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ในการคุ้ย กับข้าวนะคะ เอาบนลงล่างแล้วก็เอาล่าง ขึ้นบนเพื่อที่จะให้ข้าวมันสุกเสมอกันนะคะ ส่วนพายเราก็จะใช้ถึงสองขนาดนะคะ พายเล็กกับอันใหญ่นะคะ หลังจากที่ข้าวสุกแล้วเราก็จะใช้ไม้พาย อันเล็กนะคะ เพื่อที่จะขุดคุ้ยข้าวนะคะ ดันข้าวขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะดัน ข้าวขึ้นเราก็จะต้องเก็บใบเตยเก็บขิงออกให้หมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้พายอันเล็กนะคะ แทงลงไปข้างๆหม้อนะคะ เพื่อที่จะดันข้าวขึ้นมาเอาบนลงล่างนะคะ เอาล่างขึ้นบนนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเราจะใช้ไม้พายนะคะ ชิดขอบหม้อนะคะ แล้วเพื่อที่จะดันข้าว ขึ้นนะคะ ข้าวจะได้ไม่เม็ดข้าวจะได้ไม่หักนะคะ แล้วก็ไม่เละนะคะ เราก็จะทำมือเบาๆค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เพื่อให้ข้าวสุกเสมอนะคะ แล้วก็เม็ดข้าวเรียงตัวสวยข้าวไม่หักด้วยนะคะ เสร็จแล้วถ้ายังไม่มีลูกค้าก็ให้ปิดฝาหม้อไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นลองมาเปิดดูอีกทีหนึ่งค่ะ ข้าวก็จะเรียงเม็ดสวยค่ะ ข้าวไม่แฉะนะคะ แล้วก็ไม่เละค่ะ ดูเม็ดข้าวนะคะ สวยมากเลยค่ะ ข้าวก็จะนุ่มแล้วก็ไม่แข็งเม็ดไม่หักด้วยนะคะ นี่ก็คือเทคนิคการหุงข้าวของข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ข้าวก็จะไม่ติดก้นหม้อนะคะ หรือถึงแม้ว่าติดก็จะติดเป็นแค่ปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ส่วนที่ติดไม่ติดก้นหม้อเราก็ทิ้งไปเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ
หลังจากที่เราขายข้าวไปจนเกือบหมดหม้อแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเทให้เพื่อนๆดูว่าข้าวจะไหม้ติดก้นหม้อเยอะขนาดไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่เราเทข้าวออกดูสังเกตดูที่ก้นหม้อนะคะ ก็จะมีอ่าไหม้ติดก้นหม้อเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพียงแค่นิดหน่อยเราก็เอาทิ้งไปได้เลยค่ะ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคการหุงข้าวของข้าวมันไก่หน้ามอนะคะนำมาฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับคนที่สงสัยและก็ถามเข้ามานะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็ได้ตอบคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนท่านใดมีข้อสงสัยอย่างอื่นอีกก็ขอให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้คงต้องบอกลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ